วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามภารกิจของ TICA นั่นก็คือการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครต่างประเทศ ที่เข้ามาเป็นอาสาสมัครที่ภาคใต้ของไทยเรานะคะ ซึ่งก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ผู้แทนกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ได้สอบถามถึงการปฏิบัติงาน การปรับตัวและความเป็นอยู่ของอาสาสมัครต่างประเทศในประเทศไทยด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูล บทบาทและภารกิจงานด้านอาสาสมัครต่างประเทศ และรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานที่รับอาสาสมัคร ถึงข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในการรับอาสาสมัครต่างประเทศ เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาการรับอาสาสมัครต่างประเทศในอนาคต ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็มีเทปสัมภาษณ์ของอาสาสมัครทั้งสองท่านมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ สำหรับท่านแรกนะคะก็คือ Mr. Kobayashi นะคะ เป็นอาสาสมัครญี่ปุ่น ภายใต้โครงการ Japan Overseas Cooperation Volunteer หรือ JOCV ค่ะ ซึ่งคุณโคบายาชินะคะก็ปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุนะคะ ที่โรงพยาบาลบ้านนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าเขาเป็นใครมาทำงานที่ประเทศไทยได้อย่างไร และมีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ผมชื่อทากาฟุมิ นามสกุลโคบายาชิครับ ผมเป็นอาสาสมัคร JICA จากประเทศญี่ปุ่นครับ ผมทำงานเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุที่ญี่ปุ่นมาเป็นเวลา 12 ปีครับ ญี่ปุ่นและไทยกำลังเผชิญกับปัญหาเดียวกันคืออัตราการเกิดและประชากรสูงวัยที่เพิ่มขึ้นครับ ผมเลือกประเทศไทยเพราะผมคิดว่าผมสามารถใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ 12 ปีในการทำงานด้านการพยาบาลได้ครับ พนักงานและคนไทยใจดีทุกคนเลยมีความสุขทุกวันครับ ผมให้ตำแหน่งการฟื้นฟูสมรรถภาพที่ day care การเยี่ยมบ้านสำหรับผู้สูงอายุ การทดสอบภาวะเสื่อมลงสำหรับผู้สูงอายุที่โรงพยาบาลในพื้นที่เป็นหลักครับ ผมมาเมืองไทยได้ 3 เดือนแล้ว แต่ผมก็ยังอยากจะทำต่อไปอีกครับ อาจจะทำอะไรได้ไม่มากแต่ก็อยากร่วมมือกับทุกคนครับ ผมเชื่อว่า โรงพยาบาลบ้านนาสารมีกิจกรรมต่างๆมากมายเช่นเดียวกับที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ลงทุกวันเลยอยากดูแลสุขภาพตัวเองบ้างครับผมคิดว่าของดีคือเราสามารถเข้าใกล้กันแก้ปัญหา มากขึ้นโดยการเรียนรู้จากประสบการณ์วัฒนธรรมของกันและกันครับเชื่อกันว่ามีคนได้เปรียบในการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศผ่านการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมครับก่อนอื่นผมอยากจะแสดงความขอบคุณครับผมคิดว่าผมทำอะไรได้ไม่มากนักแต่ผมจะพยายามทำเท่าที่ทำได้เพื่อประเทศไทยไทยค่ะโรงพยาบาลบ้านนาสารญี่ปุ่นไจกาครับขอบคุณมากครับ
จากที่ฟังบทสัมภาษณ์นะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่า Mr. Kobayashi ของเราเนี่ยนะคะ มีความทุ่มเทและตั้งใจกับงานอาสาตรงนี้มากเลยนะคะ ได้เอาประสบการณ์การทำงานดูแลผู้สูงอายุที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาปรับใช้ในไทยได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ เรารับฟังบทสัมภาษณ์จากอาสาสมัครกันไปแล้วนะคะ เราไปรับฟังบทสัมภาษณ์จากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอาสาสมัครกันค่ะ ว่าเขามีข้อคิดเห็นอย่างไร รู้สึกอย่างไรกับอาสาสมัคร แล้วการทำงานร่วมกับอาสาสมัครเป็นอย่างไรบ้าง เชิญรับฟังบทสัมภาษณ์จากนายแพทย์พิชิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านนาสารค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พิชิตสุขสบายนะครับ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะครับ เป็นหัวหน้าทีมที่จะดูแลผู้สูงอายุของอำเภอบ้านนาสารนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของผู้สูงอายุที่อำเภอบ้านนาสารนะครับ ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 21% นะครับ ซึ่งเราพบว่าสิ่งที่เราเจอก็คือในเรื่องของการดูแลนะครับ ที่อาจจะเป็นในเรื่องของภาระนะครับ ทางด้านสาธารณสุข แล้วก็ในเรื่องของการดูแลที่บ้านนะครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นสำคัญของพื้นที่นะครับ เราได้มีโอกาสนะครับ ได้เรียนรู้จากอำเภอใกล้เคียง แล้วก็ได้รู้จักในเรื่องของไจก้านะครับทำให้เราสามารถติดต่อไปในเรื่องของการขออาสาสมัครจากญี่ปุ่นนะครับ ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะครับ สิ่งที่เราได้รับนะครับ ก็คงเป็นในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ จากประเด็นที่ทางญี่ปุ่นมีการพัฒนาในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งอาจจะมีความก้าวหน้านะครับ มากกว่าในพื้นที่ของเรานะครับ หลังจากที่เราได้ทากะนะครับ หรือว่าอาสาสมัครญี่ปุ่นเข้ามา ในพื้นที่นะครับ เราก็มีในเรื่องของการมอบหมายหน้าที่นะครับให้ทากะดูแล ไม่ว่าจะเป็นในโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วก็ใน day care ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของเทศบาลนะครับ หลักๆในหน้าที่ของอาสาสมัครคือเรื่องของการส่งเสริมป้องกันนะครับทำกิจกรรมส่งเสริมโดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุที่มีการฟื้นฟู สามารถลดความถดถอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความจำเรื่องของความเครียดนะครับ ทากะหรืออาสาสมัครญี่ปุ่นก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของกิจกรรมบำบัดนะครับ ก็เข้ามาดูแลผู้สูงอายุที่ day care นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมวาดรูปนะครับ ร้องเพลงทำกิจกรรมกระตุ้นความจำนะครับ ซึ่งเราจะพบว่าหลังจากที่ทากะเข้ามา 3 เดือน ผู้สูงอายุที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยมีแนวโน้มในเรื่องของความเสี่ยงดีขึ้นนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับอาสาสมัครญี่ปุ่นนะครับ เราอยากให้มีความต่อเนื่อง แล้วก็อยากพัฒนายกระดับในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุโดยชุมชน แล้วก็มีอาสาสมัครร่วมกันนะครับ ในการพัฒนาก่อนที่เขาจะป่วยนะครับ สวัสดีครับ
จากที่ฟังบทสัมภาษณ์ของนายแพทย์พิชิตนะคะ ก็เห็นได้เลยค่ะว่า บทบาทหน้าที่ของ Mr. โคบายาชิหรืออาสาสมัครของเราเนี่ยได้แบ่งเบาภาระงานของทางโรงพยาบาลได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ อีกทั้งยังเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลบ้านนาสาร ทั้งในด้านองค์ความรู้ในการดูแลผู้สูงอายุ และการพัฒนาหลักสูตร และกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพให้ผู้สูงอายุในชุมชน ที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการในผู้สูงอายุ เช่น การเคลื่อนไหวร่างกาย การฝึกสมองและความจำ และการส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากกลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อนร่วมงานและคนในชุมชนค่ะ นอกจากนี้นะคะ Mr. โคบายาชิได้กล่าวในที่ประชุมด้วยค่ะ ว่ามีความประทับใจต่อคนไทย รู้สึกรักประเทศไทย และอยากมีส่วนช่วยให้ผู้สูงอายุมีชีวิตที่ปลอดภัยและสุขภาพดี รวมถึงอยากให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสวัสดิการของผู้สูงอายุในประเทศไทย และหวังว่าประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยจะสามารถพัฒนาสิ่งนี้ร่วมกันได้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับฟังบทสัมภาษณ์จากอาสาสมัครท่านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งก็คือ Teacher John หรือ Mr. Jonathan นะคะ อาสาสมัครอเมริกัน Peace Corps Volunteer หรือ PCV ค่ะ ภายใต้โครงการเพื่อนครูเพื่อการพัฒนา ที่มาปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนภาษาอังกฤษ ที่โรงเรียนวัดกลาง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าเขาเป็นใครมาทำงานที่ประเทศไทยได้อย่างไร และมีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
My name is Jonathan Stachowicz. I am part of Peace Corps Thailand cohort number 134, 134, and I am in Sichon, Nakhon Si Thammarat, southern Thailand. Before I came to Thailand, I didn't know much about Thailand. I knew มีอาหารเผ็ด spicy food, but other than that, nothing else. So I've learned a lot here. So my role as a test volunteer, teaching for empowerment for student success, I think like that, is to not only teach English here at Wat Klang School, but also teach alongside two counterparts, Teacher Sign and Teacher Ann. And I think สอนดีแล้ว very good teachers แล้ว and it has been really fun to teach alongside them. My work will contribute to not only to introduce new techniques of teaching and not only to have a native English speaker here at Wat Klang School. I think the biggest contribution is connection of cultures between Thailand and America. The students here and the teachers here and everyone in the community will have a better idea of how citizens of the United States are. And everything I tell my family and friends back home in America, they'll have a better idea of how the citizens of Thailand. The biggest difficulty adjusting to Thailand has been the culture and the language. Very different than in Michigan, but I've adjusted along the way. I'm slowly learning the language and understanding what Thailand is all about. And the second biggest difficulty is the weather. It's very hot every day. No stop. The thing I like in Thailand อย่างผมชอบที่มากที่สุด คนไทยใจดี ทุกคนรู้ทุกคนที่ชุมชนที่ตำบลฉลอง ทุกคนอยู่นี่รู้คนไทยรู้ครูไทย รู้ครูวัดกลาง Everyone knows the teachers here. The school is very much a part of the community. Not only do the people all know each other, but the people all know the kids that come to the school. They know the teachers that teach at the school, the principal, the ผอ. Everybody knows each other, and they're all in this together. The biggest benefit For this experience is the cultural exchange between Thai and Americans. I know a lot more about Thailand now, and hopefully the people here know a lot more about Americans. Thank you for sending me here, and thank you for the 3 months of training beforehand, or else I would have been totally lost when I came here. But yeah, everything's been great.
โอ้โห คุณผู้ชมคะ Teacher John พูดไทยชัดมากเลยนะคะ อีกทั้งยังน่ารัก friendly ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นที่รักของนักเรียน ชาวบ้านและก็คุณครูโรงเรียนวัดกลางนะคะ ต่อไปเราไปรับฟังบทสัมภาษณ์จากเพื่อนร่วมงาน Teacher John กันค่ะ ว่าการทำงานร่วมกับอาสาสมัครเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง โดยเราไปรับฟังบทสัมภาษณ์จากนายไพบูลย์คลี่เกษรนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียน และคุณครูแอน คุณครูภาษาอังกฤษที่โรงเรียนวัดกลาง ว่าแต่ละท่านจะมีความรู้สึกอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับในส่วนนี้ก็ขอขอบคุณหน่วยงาน Peace Corps และ TICA นะครับที่สนับสนุนให้ชาวต่างชาติ ครูต่างชาติเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดกลางนะครับ ครับส่วนเรื่องของในอนาคตนี้อยากให้หน่วยงาน Peace Corps และ TICA นี่ครับ จัดคุณครูต่างชาติเข้ามาให้มีความต่อเนื่องเพื่อผู้เรียนคุณครูชุมชนต่อไปในอนาคตครับก็มีความยินดีต้อนรับเสมอครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางมยุราจิตขมิ้นนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูที่สอนร่วมกับ Teacher John นะคะหรือว่า co-teacher นะคะซึ่งในการทำงานร่วมกับ Teacher John นะคะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่จะได้มีคุณครูต่างประเทศนะคะที่ได้มาสอนให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดกลางนะคะซึ่งเป็นโอกาสของนักเรียนนะคะที่จะได้พัฒนาภาษาอังกฤษนะคะซึ่งในการเตรียมการสอนนะคะซึ่งโรงเรียนก็ได้ทำ lesson plan นะคะแผนการสอนซึ่งจะต้องเตรียมตัวก่อนที่จะทำการเรียนการสอน ได้เขียนแผนการสอนร่วมกับ Teacher John นะคะก่อนที่จะสอนเป็นรายสัปดาห์ค่ะเพราะว่า Teacher John จะมีหน่วยการเรียนรู้ ดูหน่วยการเรียนรู้กับโรงเรียนนะคะที่ในตัวชี้วัดของโรงเรียนว่าในตัวชี้วัดของหน่วยสันติภาพกับของโรงเรียนนะคะมีจะเหมือนกันไหมก็จะดูหน่วยการเรียนรู้ตรงนั้นนะคะแล้วก็เอามาบูรณาการกับตัวชี้วัดของโรงเรียนนะคะซึ่งในวิชาภาษาอังกฤษ ที่จอห์นรับผิดชอบสอนตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงชั้นป.6 นะคะที่รับผิดชอบสอนนะคะดิฉันสอนชั้นป.4 ถึงป.6 ก็ร่วมกันทำแผนการสอนแล้วก็ ทำสื่อนะคะ สื่อการเรียนการสอนก่อนที่จะสอน นอกจากนั้นเมื่อสอนแล้วนะคะ ก็ต้องทำ PLC นะคะ ใน 1 อาทิตย์นะคะ จะร่วมทำ PLC กับ Teacher John ในวิชาของครูแอนนะคะ ก็รับผิดชอบ 2 ชั่วโมงนะคะ PLC แล้วก็กับคุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ 2 ชั่วโมง ชั้นป.1 ถึงป.3 ค่ะ ค่ะ ก็ความในใจนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ประทับใจนะคะ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่มี Teacher John มาสอนที่นี่นะคะ ซึ่งได้ผลประโยชน์นะคะ กับโรงเรียนวัดกลางอย่างไรบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่นะคะ นักเรียนประทับใจนะคะ ที่ Teacher John มาสอนตรงนี้ นักเรียนได้ความรู้ภาษาอังกฤษ ได้พูดทักทาย ได้เรียนในวิชาภาษาอังกฤษในทุกชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทางด้านคุณครูนะคะ ก็ได้นำเทคนิคการสอนนะคะ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ มีการสอนแบบ Active Learning นะคะ ที่คุณครูก็เป็นตัวอย่างแบบอย่างให้กับคุณครูนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะได้นำเทคนิคตรงนี้นะคะ ไปพัฒนาในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดกลางนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทางมูลนิธินะคะ ที่ได้มอบนะคะ คุณครูที่มีคุณภาพนะคะ มาพัฒนาโรงเรียนเรานะคะ รวมทั้ง TICA ด้วยนะคะ ที่ได้โอกาสที่ได้พัฒนาโรงเรียนชนบทนะคะ ได้มีความรู้ภาษาอังกฤษ ได้มีคุณครูได้มีเทคนิคการสอนในภาษาอังกฤษ เป็นเรื่องที่โรงเรียนเขาเรียกว่าเป็นโอกาสทองที่ได้รับตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเวลา 2 ปีที่ Teacher John จะมาสอนในปีแรกนะคะ ก็คือได้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ ผลโอเน็ตนะคะ ของปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมานะคะ เพิ่มขึ้นจากปี 2565 10% ค่ะ นี่ก็คือเป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีคุณครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ ของหน่วยสันติภาพที่ทำให้โรงเรียนวัดกลางได้พัฒนาภาษาอังกฤษค่ะ
คุณผู้ชมคะ จากที่ฟังบทสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนวัดกลาง ก็เห็นได้ว่าทุกท่านนะคะ ประทับใจต่อการปฏิบัติงานของ Teacher John เป็นอย่างมากนะคะ ทำให้โรงเรียนได้เรียนรู้เทคนิคและแนวทางการสอนที่น่าสนใจ และนักเรียนได้รับความรู้และความสนุกสนานในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้นะคะ ก็ยังส่งผลให้ผลการทดสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนเนี่ย เฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้นกว่าที่ผ่านมาอีกด้วย สุดท้ายนี้นะคะ ก็หวังว่าหน่วยงานที่รับอาสาสมัคร จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคการทำงานของอาสาสมัครต่างประเทศ ไปปรับใช้กับหน่วยงานแต่ละที่ได้ เรายังเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีของไทยไปต่างประเทศได้อีกด้วย อีกทั้งยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศด้วยค่ะ